อยากจะเล่นน้ำอยู่ดีๆ แต่มีจระเข้ที่ไหนก็ไม่รู้โผล่มานะคะ เป็นเรื่องเลยค่ะเมื่อหมอปลายพรายกระซิบนะคะ ได้ปล่อยจระเข้ลงบ่อปลาชาวบ้านนะคะ เจอเจ้าของบุกโวยวายสั่งเก็บเดี๋ยวนี้ค่ะ โดย Facebook หมอปลายนะคะ ได้โพสต์ภาพค่ะ หลังไปทำพิธีปลดทุกข์ด้วยการปล่อยจระเข้ลงบ่อปลาของชาวบ้านค่ะ โดยหมอปลายนะคะ ได้ปล่อยจระเข้กระดาษขนาดใหญ่ถึงสามตัวค่ะ ขนาดเท่าของจริงนะคะ บนตัวจระเข้ปลอมค่ะ จะมีพวงดอกดาวเรืองวางเอาไว้ลงในบ่อปลาของชาวบ้านค่ะ เพื่อให้ลูกเพจทุกท่านหมดทุกข์หมดโศกมีแต่เรื่องดีเข้ามาในชีวิต ซึ่งทางลูกเพจนะคะ ก็เข้ามาอนุโมทนาสาธุกันเป็นจำนวนมากค่ะ ต่อมานะคะได้มีชาวเน็ตท่านหนึ่งที่คาดว่าจะเป็นเจ้าของพื้นที่ค่ะ เห็นจระเข้ที่บ่อน้ำหลังบ้านแล้วก็แอบตกใจค่ะ ได้เข้ามาคอมเมนต์อย่างดุเดือดนะคะว่าหมอปลายทำพิธีบ้าบออะไรก็ไม่รู้ เอาจระเข้ปลอมขนาดเท่าของจริง มาปล่อยหลังปั๊มค่ะ มาพร้อมกับดอกไม้ธูปเทียนสายสิญจน์มัดปลาจระเข้ทำอย่างกับว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของหมอปลายเอง และฝากบอกหมอปลายด้วยว่ารบกวนมาเก็บกลับไปนะคะ เจ้าของที่ไม่ได้อนุญาตเลย ปล่อยใส่บ่อส่วนบุคคลได้อย่างไร ล่าสุดนะคะเพจ Facebook หมอปลายพรายกระซิบได้โพสต์ระบุค่ะว่า ตอนนี้ทางหมอปลายนะคะ ได้ทราบเรื่องแล้วและไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ และได้โทรไปขอโทษทางเจ้าของบ่อแล้ว พร้อมกับเตรียมไปเก็บจระเข้ปลอมที่ทำจากต้นกล้วยขึ้นจากบ่อค่ะ และต้องขออภัยกับทางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขอโทษกับทางเจ้าของบ่อน้ำค่ะ ที่ทำโดยพลการ เนื่องจากนะคะทางทีมงานเนี่ยไม่ทราบมาก่อนค่ะว่าบ่อดังกล่าวเนี่ยมีเจ้าของ ทางหมอปลายเองยินดีที่จะรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นทุกกรณีค่ะ และกราบขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้ง พร้อมกันนี้นะคะ หมอปลายจะเข้าไปขอโทษทางเจ้าของบ่อด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง และยังได้คอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยนะคะว่า ตอนนี้ให้ทีมงานเข้าไปเก็บจระเข้ปลอมแล้วนะคะ ขออภัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ